สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยบน เป็นแนวทางหลักหน่วยบนแบบ3ตัวนะคะกำลังเดินดีเช่นกัน อาจารย์จะคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 209 แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหลักหน่วยบนแบบ3ตัวนะคะ กับแบบ3ตัวด้วยกันเลยเอามาจับชนกันนะ แล้วเราดูซิว่าจะได้เลขอะไรสำหรับงวดนี้ สูตรที่1นะคะ ก็คืออยู่ใน EP ที่แล้วอาจารย์คำนวณและก็สอนไปให้เรียบร้อยแล้วก็ยกมาวางไว้ด้านหลังนี่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำนวณงวดที่ออก 209 เดี๋ยวเปิดใบตรวจหา 209 ก่อนนะคะ 209 ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราย้อนไปหนึ่งงวดใช้งวดที่ออก 863 กับ 21 นะคะ มาคำนวณ หาตัวเลข ตามคำสั่งสูตร ตัวแรกเลยท่านหน่วยบนเลข 3 10 ล่างเลข 2 10 ครั้งที่ 2 เลข 4 แล้วก็บวกกับ 9 คงที่ ทำการบวกกัน 2 กับ 3 เป็น 5 กับ 4 เป็น 9 9 9 เป็น 18 8 9 0 งวดที่ 1 นะคะ ได้ 890 ออกมาที่ 209 หลักหน่วยก็คือเลข 9 ค่ะ แล้วสูตรที่ 1 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮชแท็ก 1 เราก็จะลองเอามาดูว่า 890 กับ 679 นะคะชนตัวเดียวนะคะ คือเลข 9 เว้นพื้นที่ไว้เผื่อชน 2 ตัวเนาะ เลข 9 นะ 9 ก็เน้นช่องชนไปเลยแล้วกัน นะคะ ตัวเดียวเลยเนาะเลข9ช่องชนนะคะเลข9ต่อไปงวดที่2เปิดมาหน้าที่ออก209มาดูหลักหน่วยบนเลข9 10ล่างเลข5ตรงนี้ออก51นะ10ครั้งที่2เลข6แล้ว9คงที่9กับ9ก็เป็น18 8กับ5ก็เป็น13 3บวก6เป็น9 901ออก779ได้เลข9สำหรับสูตรที่1นะคะสูตรแรกเลยที่สอนไปแล้วก็มี8 9 1 8บวก1เป็น9บวก2เป็น11นะ8 9 1ชน2ตัวนะคะ9กับ1ชน9แล้วก็ชน1ชน2ตัวนี้ มาที่เลข9 209แล้วก็779หลักหน่วยมีโอกาสมาตัวเดียวกันได้นะคะดูดิ ต่อมานะงวดที่3ลองทำเหมือนเดิมดูก่อนเนาะ779หน่วยบนก็เลข9 10ล่างเลข2ตัวนี้ออก2 3นะแล้วก็10ครั้งที่2เลข9 9มี3ตัวเป็น27บวกกับ2ก็เป็น29 901นะออก700ได้ หลักหน่วยบนที่เป็นเลข0สูตรที่1นะคะก็มี902นะ902ชน2ตัวนะชน9กับ0อันนี้มันเลข0เนาะ ค่ะ เน้นไปเลยนะที่ช่องชนเหลืออยู่2ตัว ต่อไปงวดที่4งวดที่ออก700หน่วยบนก็เลข0นั่นแหละ10ล่างเลข5ตัวนี้ออก51นะแล้วก็10ครั้งที่2เลข1 9คงที่เป็น10เป็น15ได้5 6 7ออก3 7 7เข้ามาที่เลข7สูตรที่1นะ4 5 7ก็มีตัวชนคือ5กับ7 5กับ7 2ตัวเนาะ เย็บไปเป็นงวดที่5เปิดมาที่377มาดูหลักหน่วยบนก็เลข7นี่เลยแล้วก็10ล่างเลข5ตัวนี้ออก50 10ครั้งที่2เลข1แล้วก็9คงที่7กับ5เป็น12อ้าวเลข2เลย2 3 4นะคะ ออก8 9 4 1กับ9เป็น10มันเต็มนะคะ ไม่ต้องบวก ต่อไปมาดูตัวนี้นะคะสูตรที่1มี1 2 4ชน2ตัวอีกแล้วนะคะ2กับ4 2แล้วก็4มีชนตัวเดียวงวดแรกนี่นะคะดังนั้นชน2ตัว4ต่อไปงวดที่6งวดที่ออก8 9 4หน่วยบนก็เลข4นะ10ล่างเลข5ตัวนี้ออก5 4นะ แล้ว10ครั้งที่2ก็เลข3 9คงที่4กับ5เป็น9 9กับ9ก็เป็น18 8กับ3ก็เป็น11ได้1 2 3ออก5 6 3ได้เลข3สูตรที่มีตัวเท่ากันก็คือ2 3 5นะคะ2 3 5ชน2ตัวนะ2กับ3 2กับ3เลข3นะเลขที่เข้า3ต่อไปงวดที่7คำนวณเหมือนเดิมตรงที่ออก5 6 3หลักหน่วยเลข3ตัวนี้แหละยกมาแล้วก็10ล่างตรงนี้เลข3นะหลักหน่วยตรงนี้ออก3 2นะคะ3 2เอาแต่หลัก10มาเลข3แล้วมาดู10ครั้งที่2ก็เลข2นะคะแล้วก็9คงที่3ก็3เป็น6เป็น8กับ9ก็เป็น17 7 8 9ออก6 8 7เราต้องการเอาเฉพาะหลักหน่วยที่เป็นเลข7สูตรที่1นะคะก็เดินดีเช่นกันได้มาที่4 5 7เนาะ4 5 7อันนี้ ชนตัวเดียวเลยเนาะเลข7อย่างนี้ดีนะคะ ชนตัวเดียวไปเลยนะ7 4กับ5ไม่มีฝั่งนี้โอเค อันนี้คำนวณต่อนะคะของงวดที่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะมันมีหลากหลายแนวทางนะคะ อยู่ด้วยว่าใครจะตามวิธีการคำนวณของสูตรไหนนะสูตรแปลกๆอะไรแบบนี้นะแล้วแต่คนชอบต่อมาเนาะเราเปิดมาที่6 8 7ก่อนแล้วมาดูหลักหน่วยเอาเลข7มาวางไว้ก่อนแล้วก็10ล่างตรงนี้ออก3 6นะเอาเลข3มานะ อันนี้เนาะ3 2เหมือนเลขที่ออกล่างเลยนะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะคนละตำแหน่งกันอันนี้3กันอันนี้ก็3 6เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นหลัก10ล่างนะเลข3ส่วนเลข6ตัวนี้ก็คือ10ครั้งที่2นะคะเนี่ยออกเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยอุ้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวอาจารย์ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จาก32แล้วไป54เนาะอันนี้เป็น53เนาะเกือบไปเนาะเนี่ยออกเป็นคู่นี้ออกเป็น2ตัวล่างเลยนะเนี่ย32แล้วก็36แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคนละตำแหน่งนะคะอันนี้ก็คือ10ครั้งที่2งวดนี้เลขล่างก็ออกมาที่36เนี่ยแหละนะ อันนี้เราก็มาดูต่อตรงนี้เนาะ เราบวกกันก่อนเป็น10หมดไปนะ6กับ9เป็น15ได้5นะ5 6 7ออก2 2 7นะ2 2 7และนี่ก็7 8 0นะมันจะชนที่เลข7อันนี้8กับ0ไม่ชนเนาะได้ชนตัวเดียวเหมือนกันเลยเนาะชนที่เลข7นะคะ ชนตัวเดียวนี้3งวดแล้วนะ5 6 7ได้เลข7 7 8 0ได้เลข7ชนเลข7ตัวเดียวนะ โอ้มีลุ้นอยู่นะ อันนี้เรามาคำนวณต่องวดนี้เลยงวดที่ออก227 227นะ หน่วยบนก็เลข7ตัวนี้แหละยกมาตั้งก่อนแล้วก็10ล่างตัวนี้ออก85เนาะเนี่ยอันนี้ก็เลข8เลยเนาะงวดที่ออกเลยนะ85เหมือนกันเลยนะนะ อันนี้ก็32 36 32ล่างนะ36ล่างอันนี้ก็85แต่จริงๆไม่ใช่ตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะตรงนี้จะเป็น10ครั้งที่2นะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะตรงนี้นิดนึงนี่ค่ะมาเลข5มันจะมาตรงกับเลขนี้เลยเลข5ก็คือ10ครั้งที่2แล้วก็9คงที่ทำการบวกกัน7กับ8เป็น15 5กับ5เป็น10เอาหมดไปแล้ว เหลือเลข9ตัวเดียวยกมาเลย901สำหรับสูตรที่2นี่รอผลเลยนะมีเลข9เลข0เลข1เราเคยคำนวณหลัก10หลักหน่วยบนนะคะมีอยู่2ตัว มันจะได้ที่7กับ8มันจะมาชนตัวนี้เนาะ7กับ8นะแต่ถ้าสูตรนี้ มันจะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันเดินต่อก็จะมี901เราลองเช็คดูเนาะเผื่อคนชอบนะ นี่ แล้วอันเนี้ย901 กับ 780 นะยังมีตัวชนนะคะที่เป็น เลข0ตัวนี้เลย สูตรนี้เลข0สูตรนี้เลข0แล้วสูตรแบบหลักหน่วยบนแบบ2ตัว เดินดีนะคะก็มีเลข7กับเลข8เห็นไหมคะ เราไม่สามารถให้มันเป็นตัวเลขเดียวกันได้เราทำไปตามแนวทางของสูตรอยู่ที่ว่า FC นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมชอบแนวทางของสูตรไหนเฉพาะอันนี้ก็จะชนที่เลข0ตัวเดียวเลยนะคะ2สูตรนี้มีชนตัวเดียวมาถึง1งวด2งวด3งวด3งวดด้วยกันนะที่ ผ่านการเข้ามาแล้วงวดนี้ ไม่มีใครทราบว่ามันจะไปต่อหรือไม่นะคะ อยู่ที่คนชอบเนาะ เลข0นะ0นะ ไปตรงกับความฝันของอาจารย์เลยนะที่เป็นเลข0เนี่ยมีการตายเกิดขึ้นนะก็เสียชีวิตก็0เนี่ยนะ แบบนี้ก็ไม่แน่แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้ายังไงเสียเดี๋ยววัน นี้เป็นช่วงวันหยุดเนาะเดี๋ยววันจันทร์อาจารย์จะตัดสินนะคะด้วย3คลิปเลยหลักร้อยในชุดมาตรฐานหลักสิบมาตรฐานหลักหน่วยมาตรฐานเลยใช้3สูตรเพราะว่ามันเป็นการเดินระยะ ตัวเลขถึง6หลักด้วยกัน ใช้สูตร ใช้อย่างละสัก3สูตรนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเอาชุดมาตรฐานมาวัดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะแต่ว่ามันก็ไม่แน่ว่าจะมาที่ ฝั่งทางชุดพิเศษนี่หรือว่าจะไปทางชุดมาตรฐานนะคะ FC อันนี้ก็ได้มาที่เลข0ตัวเดียวเลยนะคะในแนวทางของหลักหน่วยบนนะคะ เนี่ยแต่ถ้าสูตรนี้มันจะไปชนกับคำนวณได้7กับ8แล้วบางสูตรนะหลักหน่วยบน แบบ5ตัวก็ชนที่เลข3นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่มีทั้ง2สูตรเลยเอาละ ไม่ทราบว่าจะ มาสักทางหนึ่งหรือไม่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะ แล้วถ้ามันเข้างวดหน้าแล้วเราค่อยตามนะอันนี้ให้ผ่านตา FC ก่อนนะ เราจะใช้ตามสูตรเก่าๆที่เราเคยได้ก็ได้นะคะแบบนี้เลยนะ คลิปนี้เป็นคลิปหลักหน่วยบนนะคะในชุดพิเศษเช่นกันนะมีอยู่แค่3ตัวเอา3ตัวกับ3ตัวมาชนกันนะเหลือแค่ตัวเดียวเลข0นะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ